อ้าวซันนี่ครับ สองศูนย์ห้าปะทะหนึ่งสี่ศูนย์ครับไหวไหวไหมเนี่ย ดันตูดน้อย โอ้ยไป ไหวไหมไหวไหมอู้อู้ ไปยังโหดอ่ะ เดี๋ยวดูไอ้หนุ่มเย็นครับ อ่าไม่จมเลย ขับรถใช้ได้ครับ ด้วยคันขาวนะเอ้ยไม่ดันตูดไหม โอ้แน่นอนแน่นอน เนี่ยจะยับตรงนี้แหละ
แรงยังเหลือกลับไป
ไม่ยอมแพ้ใครเหมือนกันเลยวะ
กลับไปใส่เครื่องสิบเอ็ดขึ้นไป แรงยังเหลือ
แล้วไปทำอะไรข้างบนน่ะ
ปีบอ่ะปีบคลุมหัว
แล้วลอยดู
เอ้ยเซ็กมันเข้าใจขับเว้ย มันเริ่มไหลออกมาแล้วครับ เพราะว่าตักสองคันแล้ว
แต่ตอนนี้ใช้แต่กำลังไม่ได้หรอก
ว้าเฮ้ยเกียร์สองเว้ย วู้วู้ ว้าเกียร์สองไง อือ ว้า ตายตาย
อันนี้ห้าสิบบาทเลย
ชายบ้านนาครับ สองสองสอง ใส่สอง มันเริ่มวุ่นวายแล้วครับ <laughs>
ต้องเล่น
วิ่งใกล้ๆครับ
นะเป็นระดับ เดี๋ยวก็ใส่พวกป้าย
เสียทุนเพิ่มพูนทรัพย์ เริ่มใส่เยอะแล้วครับ โอ้ไม่ไหวเว้ย อ่าสองคันมันเริ่มไล่กันแล้วทีนี้ อ้าวมาอีกคันหนึ่งแล้วแซม มาอีกคันหนึ่งแล้ว หกล้อไม่ต่ำกว่าห้าสิบเที่ยวต่อวันครับมาอีกคันแล้วครับ อ่ารีบวิ่งหน่อยเร็ว <laughs> อันนี้เอามาทำอะไรเนี่ยเอามาฟีนดินบ่ ตักแค่สองคันพอครับ อันนี้น่าจะเอามา ฟีนดินขึ้นให้มันสูงสูงหน่อย โอ้ หม้อก๋วยเตี๋ยวครับมาแล้วครับ ไล่กันมาเลยครับ โอ้ บี้กันเลยบี้กันเลย โอ้ควันเยอะเลยวะ โอ้ โอ้ สุดจัดสุดจัด ฮะ
จะได้มีบลูทูธ จะได้มีบลูทูธ
อย่างนี้ต้องเหยียบหน่อยครับ ไม่เหยียบอยู่ไม่ได้ โอ้ อือ แนบไปแน่นอนครับ <laughs> โอ้มีแต่รถแรงๆเลยวะอ่าเดี๋ยวมาดูเมกาครับคันนี้ครับ อันนี้จาระบีบลูทูธ <laughs> อ๋อรถออกใหม่เขาไม่ให้อัดเด้ ภายในสองสามเดือนห้ามอัดจาระบี ไม่มีการแจกตั๋วครับเพราะว่าต้องขีดเอาเอง ต้องซื่อสัตย์ต่อตนเองครับ เฮ้ยผิดเหลี่ยมแล้วมึงอ่ะ โอ้ไม่ผิดเว้ย คันนี้มาได้อยู่ ไล่กันทีละสองเลยครับ อ่าตรงนี้ยังโอเคอยู่นะ เดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะน่วมแล้ว เยียบ <laughs>
คนมาได้ช็อตเด็ด
น่วมแล้วครับตรงนี้